ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องการหารสั้นอีกครั้งนะคะทีนี้นักเรียน มาดูนะคะ วิธีการหารสั้นนะคะนี้ครูมีตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือปฏิบัติกันนะคะวิธีการหารสั้นนะคะ เราจะแสดงวิธีการหารสั้น ให้ดูตัวอย่างตรงนี้ก่อนนะคะเป็น เครื่องหมายการหารสั้นนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า จะมีนะคะ จะมีรูป รูปตรงนี้ค่ะนี่ตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายการหารสั้นนะคะ จะเป็นอีกแนวเป็นการแนวนอนนะลูกนะในส่วนหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวครูชี้แป๊บนึง ตรงนี้นะคะจะเป็นเครื่องหมายหารสั้นเห็นไหมคะเห็นรูปนี้ทบทวนก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโจทย์243นะคะ หารด้วย3ทีนี้การหารก็เหมือนเดิมนะคะ เวลาเราหารเริ่มจากซ้ายไปขวามือใช่ไหมคะ เวลาหารดังนั้นหาร3นะคะ เราก็ตั้งนะคะ3หาร2 2อยู่ในหลักร้อย2พอไหมลูกไม่พอ3หาร2ไม่พอเราก็กระจายนะคะ กระจาย ขยับมาหลัก10นะคะ ก็จะได้เท่ากับ24 10ดังนั้น3หาร24เราก็มาดูว่า3นะคะ ก็นำ3 3 คูณอะไรได้เท่ากับ 24
สามแปด สาม สามสามแปดสามแปดยี่สี่
3 คูณอะไรเท่ากับ24 3อันนี้คุณครูใส่ข้างบนนะคะ
แปด แปดแปด
3นะคะ
แปด แปด
3
24
คูณกับ8 เท่ากับ24ใช่ไหมคะเท่ากับ24เราก็ใส่ผลคูณเราจะใส่ทางนี้เราใส่ผลคูณข้างล่างเลยนะคะ
แปด
ใส่8นะคะลงตัวใช่ไหมคะ อันนี้คือลงตัว แล้วก็ ถัดมานะคะ หลักหน่วย3หารอะไรได้3นะคะ3หารอะไรได้3ในช่องตัวนี้นะคะ ก็คือเราก็ 3 3คูณอะไรได้เท่ากับ3คะ3คูณ1ได้เท่ากับ3นะคะ
สาม สาม
เราจะใส่คำตอบด้านล่างตรงนี้ อันนี้เป็นวิธีการหารสั้นนะคะ การหารพอจะเข้าใจไหมคะ เรื่องการหารสั้น
เข้าใจครับครู
นะคะทีนี้
เข้าใจค่ะ
มาดูคุณครูมีตัวอย่างในการเปรียบเทียบนะคะตรวจคำตอบนะคะการหาความสัมพันธ์นะคะการตรวจคำตอบนำความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารมาใช้ในการตรวจคำตอบได้ทั้ง การหารนักเรียนดูนะคะคุณครูมีเปรียบเทียบนะคะข้อเปรียบเทียบในส่วนของการตรวจคำตอบนะคะการหารยาวนะคะทีนี้หารยาวเราตั้งเป็นปกติ ใช่ไหมคะคุณครูเปรียบเทียบเพื่อให้เรียนเห็นภาพว่าจะได้คำตอบเท่ากันใช่ไหมคะระหว่างการหารสั้นกับหารยาวแต่ความแตกต่างของเขาก็คือถ้าหารยาวนักเรียนดู เครื่องหมายหารตรงนี้ นะคะ ตัวหาร นะคะอันนี้คือตัวหาร แล้วก็ถ้า243จะเป็นตัวตั้งและก็เครื่องหมายหารที่ครูวงกลมนี้อันนี้จะเป็นเครื่องหมายหาร ใช่ไหมคะ แล้วก็ในส่วนของเราก็ถ้าหารยาวผลหารจะอยู่ด้านบนใช่ไหมคะผลหารจะอยู่ด้านบนอันนี้คือผลหารจะอยู่ด้านบนเห็นที่ครูชี้ไหมคะ ผลหารจะอยู่ด้านบนนะคะแล้วก็นี่ส่วน ถ้าการหารสั้นคุณครูมาอยู่ตรงนี้นะคะการหารสั้น เราก็ตั้งคล้ายๆกันแต่สลับนะคะตัวเครื่องหมายหารสั้นจะเป็นในรูปนี้ที่ครูขีดเส้นตรงนี้นะคะ การหารสั้นนะคะตัวหารก็ตั้งด้านหน้าเหมือนเดิมแล้วก็ ตัวตั้งนะคะตัวตั้งก็จะอยู่ตรงเครื่องหมายหารสั้นนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือเราจะใส่ผลหารด้านล่างเลยอันนี้คือการหารสั้นนะคะผลหารด้านล่างเลยนะทีนี้การตรวจคำตอบนะคะการตรวจคำตอบเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะก็คือเอาผลหาร คูณตัวหารใช่ไหมคะแล้วก็เท่ากับ
ตัว
ตัวตั้ง และการตรวจคำตอบผลหารใน ข้อนี้243 หาร 3 เท่ากับเท่าไหร่คะผลหารคือ81ใช่ไหมคะเราก็ใส่81 81คูณกับ ตัวหาร 3 เราก็มาใส่3เท่ากับเรามาคูณกันก็ได้ค่ะ3 3คูณกับ1 3คูณ1เท่ากับ3ใช่ไหมคะ3คูณ8ในหลัก10 3คูณ8เท่ากับ24เราก็ใส่24คำตอบก็คือ
สี่สาม
243นะคะถ้าตัวตั้งทบทวนถ้าตัวตั้งตรงนี้ผลจากการตรวจคำตอบนะคะเท่ากับตัวตั้งแสดงว่าผลหารในข้อนี้เท่ากับ81ก็แสดงว่าถูกพอเข้าใจวิธีการหารสั้นและหารยาวแล้วก็การตรวจคำตอบไหมคะ
เข้าใจครู
นะ ค่ะโอเคค่ะนะคะการหารสั้นก็ คือวิธีคิดเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่เราใส่ผลหารด้านล่างเท่านั้นเองทีนี้ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ คิด ลงในสมุดค่ะเรื่องการหารสั้นเดี๋ยวข้อนี้ค่ะ แป๊บหนึ่งนะ ครูสลับหน่อยเอาไว้นี่ แสดงวิธีทำเลยค่ะคือการหาร สั้นนะคะลงในสมุดค่ะคุณครูให้เวลา3 นาทีน่าจะได้นะ ลงมือทำค่ะเดี๋ยวครูขึ้นตรงนี้ให้ใหม่ อันนี้เครื่องหมายหารนะคะ
ห้าสี่
ลงมือทำนะคะใช้วิธีการหารสั้นค่ะลูก
ห้า ห้าหนึ่งห้า
ลงมือทำเลย
ทำในไหนครับทำในไหนครับ
ทำล งในสมุดค่ะลูกข้อนี้ฝึกคิดลงในสมุดค่ะ
สี่ห้า
ครับ
ห้าสี่ห้า ห้าหนึ่งสามห้า ห้าห้าหนึ่งห้าสี่ห้าห้าห้าหก คุณครูครับเขาตอบครู
เดี๋ยวสุรเชษฐ์เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะคะสุรเชษฐ์เดี๋ยวครูถามคำ เดี๋ยวครูถามคำตอบนะคะ
ห้าสี่ สี่ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าหกสามสิบ เก้าหกห้าสี่เก้าห้าสี่ห้าเก้า ห้า ห้าแปดสิบห้าเก้าสี่ห้าห้าเก้า ห้าเก้าสี่ห้า
ใครได้คำตอบแล้วเอ่ย
เช่นกาเสร็จแล้วค่ะ
แล้วครู
สุรเชษฐ์คนที่หนึ่งนะคะ สุรเช
คำตอบครูตอบ
ษฐ์ สุรเชษฐ์ตอบเท่าไหร่คะ
หนึ่งสุ
สุรเชษฐ์ได้เท่าไหร่คะ
1,000นะไปสามเศษสองนะ
เศษสองศิริลักษณ์ใช่ไหมคะ ศิริลักษณ์
สอน
ค่ะ
ใครนะคะ
ชนิกาเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อชานิกาชานิกาได้คำตอบเท่าไหร่คะ
1,093เศษสองค่ะ
โอเคค่ะคนอื่นล่ะคะ ขออีกคนนึง
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรา ขอชมเชยนักเรียนทุกคนเลยนะคะที่ ได้ลงมือปฏิบัตินะคะได้ลงมือปฏิบัติเราต้องฝึกคิดด้วยกันลูกไม่เป็นไรนะคะทีนี้เรามาพร้อมๆกันนะคะ เรามาเฉลยพร้อมๆกันดูในส่วนนี้ เห็นไหมคะการหารใช่ไหมคะ5นะคะ5หาร5ที่อยู่ในหลักพันนะคะ
ได้หนึ่ง
5 ได้ไหมคะได้นะคะทีนี้คุณครูจะเขียนให้เรียนมีสมุดโน้ตสมุดโน้ตนะคะนักเรียนอาจจะมีสมุดโน้ตตรงนี้นักเรียนก็5หาร5ได้เท่ากับเท่าไหร่ก็คือเอา5มาคูณกับจำนวนอะไรคะ1ใช่ไหมคะ
ได้ครูได้หนึ่ง หนึ่ง
จะเท่ากับ5
กับห้า
นะคะเท่ากับ5พอดีเลย อันนี้ก็คือเราจะใส่ ตัวที่นำมาคูณนะคะ ใส่ตรงนี้คือเท่ากับ1ตรงนี้นะคะ ดังนั้น5ลบ5หมดไหมคะ หมดไหมเท่ากับ หมด ดังนั้นทีนี้ขยับหลักมาเมื่อเราทำหลักพันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ขยับมาทางขวามือคือหลักร้อยเนี่ยทีนี้เรามาดูหลักร้อย5หาร4 4ได้อยู่ในหลักร้อยนะคะ5หาร4
ไม่ได้
พอไหมคะ พอไหมคะไม่พอไม่พอเราก็ขยับหลักมาเท่ากับ46นะคะ46
ไม่พอครูพอ
46 10นะคะ ขยับมาอยู่ในหลัก10ทีนี้5หาร46 5คูณอะไรได้เท่ากับ46
ห้า เก้าเก้าห้าคูณห้าเก้า
5 ถูกต้องค่ะ5คูณ9นะคะ เท่ากับ45ใช่ไหมคะ5คูณ9เท่ากับ45ดังนั้นเราก็มา ใส่ ตรงก่อนที่เราจะขยับหลักเมื่อกี้เราหลักร้อย อย่าลืมนะคะว่าตรงนี้มีคนสงสัยนะคะ อย่าลืมว่าตอนที่เราขยับหลักไปหลัก10ในลูก
ใส่ศูนย์
4 5เราต้องใส่0ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ใส่0เพราะว่า5หาร4ไม่พอใช่ไหมคะ ไม่พอดังนั้นเราใส่0แล้วก็ขยับหลักมานะคะ ทีนี้5หลัก10นะคะ46 10ดังนั้น5คูณ9เท่ากับ45ใช่ไหมคะเราใส่9ทีนี้นักเรียนดูตรงนี้ละค่ะ
เก้า
เราใส่9นะคะ ใส่ตัวคูณ46ลบ45เหลือเท่าไหร่คะตรงนี้นะคะ46 ลบ
ตัวหนึ่ง
45เหลือ 1เราใส่ตรงนี้ค่ะ
ตัวหนึ่ง
ใส่ตัวทดด้านบนนะคะ ใส่ตัวทดที่อยู่ในขยับหลักมาจะอยู่ในหลักหน่วยนะคะทางนั้น17หน่วยตั้ง17หน่วย5หาร17หน่วย
ตัวหนึ่ง หก
นะคะ5หาร17ได้ไหม
สามห้า
ได้ไหมคะ
ได้
ก็นักเรียนก็มาเอา 5ตั้งนะคะ5
ค่ะ
สาม
คูณ กับอะไรได้เท่ากับ17หรือค่าใกล้เคียง
สาม
5 35ครับ5 35 ครับ5 3ครับ
5 3 ถูกต้องค่ะ 5 3เท่ากับ15 นะคะ5คูณ3เท่ากับ15ดังนั้นนักเรียนดูใส่ผลตัวที่นำมา
ห้า
คูณนะคะใส่ผลหารตรงนี้ค่ะ ตัวที่นำมาคูณแล้วทีนี้นักเรียนก็เอาอันนี้ไป17ใช่ไหมคะ17ลบ15เหลือเท่าไหร่คะ
เกิด
สองค่ะ
ต่อนะ
17ลบ15อันนี้จะเป็นเศษนะคะเศษ 2
เศษสอง
เศษสอง
แค่นี้เองค่ะ การหารสั้นง่ายไหม
ห้าคูณห้า
ง่าย
อันนี้คือเศษ2
ห้าแล้วคูณ
ใช่ครับ
คุณครูมีสรุปให้ดูในส่วนตรงนี้นะคะมาดูสรุป
เธอด้วย เจ็ด
โอ้ตรงนี้ต้องเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนทีนี้การหารสั้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
หนึ่ง
อันนี้สรุป เป็นการสรุปอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคะก็คือได้5,464 หาร 5 ถ้ามีเศษนักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะถ้ามีเศษเราจะใส่คำว่า ได้เวลาตอบนะคะ ตรงนี้ค่ะลูก 5,467 หาร 5 นะคะได้เราใส่คำว่าได้นะคะได้ 1,093 เศษ
สอง
2นะคะ
จะถูกครับครู
ตรวจคำตอบเหมือนเดิมนะคะตรวจคำตอบเหมือนเดิมเราก็ทำไมคะการตรวจคำตอบการหาร นำอะไรลูกผลหารคู
ครูโบ
ณตัวหารใช่ไหมคะแล้วก็บวกด้วยอะไรบวกด้วยเศษ
เจ็ด
ถ้าเกิดคำตอบเท่ากับตัวตั้งก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องทีนี้ผลหารทีนี้มาดูนะคะ
ตอบถูกต้อง ถูกต้อง
ผลหารที่เมื่อสักครู่ที่เราได้คือ 1,093 ใช่ไหมคะ1,093 คูณกับ 5 นะคะคูณกับ 5 5 คือตัวหารนะคะแล้วก็เศษเมื่อสักครู่เราได้เศษเท่าไหร่คะเศษ 2 ใช่ไหมคะเศษ 2ก็ เรามาคูณกันก่อนอันนี้คือครูคูณให้เสร็จเลยนะคะมาดู5คูณ3เท่ากับเท่าไหร่คะ
5 35
5คูณ3 15ครูใส่ตรงนี้5 3 15ใส่5ทด
หนึ่ง
1นะคะ5คูณ9 5 คูณ 9 45 45บวกอีก1ที่เป็นตัวทดเท่ากับ
สิบห้า หกคูณ16
46ใส่6ทด4ในหลักร้อยนะคะ5คูณ0ในหลักร้อย5คูณ0เท่ากับ
ศูนย์
0บวกตัวทดบวกตัวทดบวกตัวทด 4บวก4นะคะเท่ากับ4
เจ็ด
0บวก4เท่ากับ4 5คูณ1ในหลักพันเท่ากับ
ห้าคร
5นะคะ 5มีค่าเท่ากับ
ู
5,000 นะคะแล้วบวกอะไรลูกตรงนี้บวกเท่าไหร่คะ บวกเศษ
บวกสอง
บวกเศษบวก2ก็คือ 5,465 บวก2บวกอีก2ก็จะเท่ากับ
หกร้อยหก
5,467นะคะเป็นคำตอบที่ ถ้าตัว
ตรง
ตั้งนะคะเท่ากันก็คือเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นคือการหารสั้นพอได้ไหมคะ
แล้วคร
ได้
ู
โอเคค่ะมีใครสงสัยเรื่องการหารสั้นอีกไหมคะ
ไม่มีครับคร
คุณครูมีตรง
ู
ไม่มีค่ะ
นี้เป็น ค่ะอันนี้เปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะคะการหารยาวกับการหารสั้นเมื่อสักครู่นี้ ได้คำตอบเท่ากันใช่ไหมเอ่ยอันนี้คือการหารยาวการหารยาวนี้เราจะใส่ ตัวที่ ผลนะคะใส่ตัวนี้มาด้วยนะคะตัวที่นะ ผลหารใส่ตรงนี้มาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ทีนี้การแต่ เราจะใส่ที่อยู่ด้านบนหารยาวเราจะใส่ผลที่อยู่ด้านบนนะคะผลหารที่อยู่ด้านบนและเราแสดงที่ทำด้วยนะคะอันนี้คือส่วนการหารสั้นนะคะเราจะใส่ผลหารอยู่ที่อยู่ด้านล่างแล้วก็ขีดเครื่องหมายทำขีดเครื่องหมายเป็นคำตอบ2เส้นแล้วก็ใส่เศษ พอจะเข้าใจความแตกต่างเรื่องการหารสั้นกับหารยาวไหมคะ
เข้าใจคร
มีใคร
เข้าใจ
ู
สงสัย เรื่องการหารสั้นไหมคะ
ไม่มี ครับคร
ค่ะนะคะการบ้าน
ู
ครับครู
นะคะนักเรียนเปิดมาแบบฝึกหัด 3.9 ค่ะ แบบฝึกหัดที่ 3.9 หน้าที่ 57 นะคะ หน้าที่ 57 เห็นไหมคะ ค่ะการหารสั้นนะคะและตรวจคำตอบมีอยู่4ข้อนะคะทำข้อที่ 1 2 3 4ได้ไหม แล้วก็ค่ะวันนี้ขอเพิ่มเป็นเพราะว่าการหารสั้นเราคิด
ครูหน้า
ไม่ยาวใช่ไหมคะ
ค่ะหน้าที่เรา
ทำเติมคำตอบข้อที่3อีกนะคะข้อ1 2 3เติมคำตอบไปอย่างเดียวเองวันนี้กันบ้านนะคะอาจจะคิดในเศษกระดาษ ก่อนก็ได้นะคะในส่วนข้อที่3มีใครไม่ทันไหมคะ
ไม่มีครับครู
คนอื่นล่ะคะมีใครไม่ทันไหม
ทันค่ะ
ไม่มีครู
ตามหาสั้นหันยาวครับครู
หารสั้นค่ะหารสั้นนะคะคุณครูให้ทำหารสั้นนักเรียนดูในแบบฝึกหัดนะคะเมื่อสักครู่คุณครูสอนเรื่องการหารสั้นนะคะเราฝึกการทำหารสั้นทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะการบ้านหน้าแบบฝึกหัดที่ 3.9 หน้าที่ 57 กับ 58 นะคะหน้าที่ 57 กับ 58 ข้อที่ 2 ใหญ่นะคะหาผลลัพธ์ในการหารสั้นนะคะลูกแล้วก็ข้อที่ 3 ใหญ่ในหน้า 58 เติมคำตอบ
คุณครูครับ
แค่นี้เองค่ะ
ครู
อะไรนะคะ
ส่งครู ส่งครูได้เลยครับครับครู
ค่ะเห็นแล้วค่ะเดี๋ยวคุณครูตรวจงานให้ทุกคนนะคะ
หนูขออนุญาต
ค่ะ
ครับครู
ค่ะ
ลายครูก่อนส่งครูส่งงานครู
มีใครสงสัย
ส่ง
เรื่องการบ้านอีกไหมคะ หรือสงสัยคณิตศาสตร์ข้อไหนไหมคะ ถามได้ค่ะลูก
มา ครับครู ถ่ายรูปส่งครูแล้วครับครู
ค่ะ ถ้าเกิดนักเรียนส่งงานคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ส่งมาใน ใช้โทรศัพท์ อาจจะใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวในการส่ง เพราะว่าคุณครูดูจากงานที่นักเรียนส่งมานะคะ หรือถ้าเกิดนักเรียนใช้หลายเครื่อง นักเรียนใช้เครื่องใดเครื่องหนึ่งใน ใช้เครื่องใดเครื่องหนึ่งในการส่งงาน แล้วก็แต่เวลาเรียนนักเรียนสะดวกเครื่องไหนก็ไม่เป็นไรในการเรียนนะคะ แต่เวลาส่งงานนะคะบางที เนื่องจากว่านักเรียนจำนวนมากเนี่ยคุณครูตรวจงานจะค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนส่งมาแล้วคุณครูจะสร้างเป็นอัลบั้มไว้ให้ใช่ไหมคะ แล้วก็คุณครูก็จะได้เช็คได้ ส่วนของใครที่ ส่ง มานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะคอยทยอยตรวจให้นะคะ
นี่ครูครับน้องส่งมาคนแรกครับครู
ค่ะ มีใครสงสัยการบ้านอย่างอื่นอีกไหมคะ
การบ้าน ไม่มีครับครูจะไม่มีการบ้าน
อย่าลืมนะคะ งานวิทยาศาสตร์นะคะ ส่ง
มีการบ้านไหมครับครู
ด้วยนะคะวิทยาศาสตร์
มีครับเสร็จแล้วครับ
ค่ะโอเคค่ะ
ครูอีกครับ
ค่ะถามได้ค่ะ
การบ้านไหมครับ
ม
วิชาอะไรคะ
วันีนี้มีการบ้านไหมครับ
ครับ
เพิ่งเข้ามาเหรอคะ ชัยธรเพิ่งเข้ามาเหรอคะ
เข้ามานานแล้วครับ
การบ้านคณิตศาสตร์มีค่ะนะคะ เดี๋ยวถ้าว่าใครฟังไม่ทัน เดี๋ยวคุณครูจะ แจ้งไปในไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ การบ้านมีนะคะ ทบทวนอีกครั้ง
แบบฝึก
แบบฝึกหัดค่ะนะคะ แบบฝึกหัด
พี่ครับว่า
งานที่เท่าไหร่ครับ
3.9 ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 3.9 นะคะ ข้อที่2ใหญ่ จะมีอยู่4ข้อ แล้วก็ข้อที่3ใหญ่นะ58นะคะ เติมคำตอบจะมีอีก3ข้อนะคะ การบ้านถ้าเกิดว่าใคร ไม่มี อะไรสงสัยเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์แล้ว
39กับ 38แล้วครับ
3.9 ค่ะลูกหน้า 3.9 นะคะ
มันทำ
เสร็จแล้วครับ
ค่ะ
มันทำมันทำมันต้องทำ
การหารสั้นนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีอะไรสงสัยก็เราก็จบบทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับคร
สวัสดีค่ะคุณครู
ู
เดี๋ยวเราเจอกันช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิชาสังคมศึกษา
ไปครับคุณครูครับ
ค่ะโอเคค่ะ
คุณครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้า